สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ Story of Love มาแล้วนะคะ ซีรีส์ประจำวันพระวันนี้มาเร็วนิดนึง แล้วก็สำรับไพ่ที่เราจะใช้เป็นสำรับนี้ค่ะ สดใสมากเลยใช่ไหม Summer Meadow Tarot นะคะ เรามาใช้กันว่าไพ่พลังงานจะบอกยังไงบ้าง ซึ่งเปิ้ลมีความรู้สึกว่าพลังงานมันจะออกมาดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครอยากได้พลังงานแบบ positive ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มาฟังกันนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วรู้อยู่แล้วเนอะ EP นี้ 101 แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้ชื่อว่า Story of Love ค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนเนอะอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ลองเปิดใจฟังดูก่อนนะคะ มันเป็นแรนดอมค่ะ คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะคะ ลองเข้ามาฟังเฉยๆว่าเปิ้ลจะเล่าเรื่องราวโดยใช้ไพ่สำรับนี้เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องราวยังไง ถ้าเกิดคุณชอบวิธีการอ่านคุณสามารถไปดูย้อนหลังได้หมดอีก 100 EP เลยค่ะ เพราะว่าเปิ้ลจะใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลยเนาะ Energy ไม่ได้ต่อเนื่องกัน แล้วก็ไม่ได้มีไทม์ไลน์ว่ามันจะหมดอายุเมื่อไหร่ด้วยเป็น timeless ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าไปฟังมันอาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่ตรงกับคุณเป๊ะๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ ด้านบนพลังงานฝั่งของคนในช่องเปิ้ลหรือว่าคุณนะ ด้านล่างเป็นพลังงานฝั่งของใครอีกคนนึงนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ อาจจะเป็นคนที่คุณสนใจใครรู้อาจจะเป็นคู่กรณีของคุณณตอนนี้ก็ได้ มาดูกันค่ะว่า พลังงานความรักวันนี้ไพ่จะบอกว่าอะไรบ้าง ฝั่งคุณค่ะ 6 ไม้ 6 ถ้วย แล้วก็คิงถือไม้นะต้องบอก energy มีความสดใสร่าเริงแฮปปี้ดีดามากเลย คุณอาจจะพบเจอใครบางคนที่คุณมีความรู้สึกผูกพัน เป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานที่เรียนหรือเคยเรียนด้วยกันเคยทำงานที่เดียวกันก็ได้ มีความผูกพันกันเนาะ6ถ้วยเนี่ยมันมีความหวังดีรู้สึกดีๆ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า ถึงบอกว่าเฮ้ยเป็นแบบคนในที่ทำงานเก่า เพื่อนในที่เรียนเก่าแบบนี้ก็ได้ มีความอายุแตกต่างกันก็ได้นะ มันมีความแบบผูกพันอะมันรู้สึกว่าคบกันมายาวนาน คนคนนี้ถ้าคุณรู้จักเนี่ยเป็นคนที่คุณรู้จักมายาวนานละ เพราะ6ไม้เป็นไพ่ของการที่มันต้องใช้เวลาฝ่าฟันมาเนาะ คบกันมานานแต่เปิ้ลไม่เห็นหรอกนะว่าความสัมพันธ์น่ะมันประมาณไหนแต่มันมี2ถ้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ เปิ้ลก็เลยเชื่อว่าคุณ2คนมีใจที่ค่อนข้างจะตรงกันมากเลยนะ ในขณะที่ด้านล่างพลังงานของอีกคนนึงเป็นยังไงบ้าง 1 ดาบ 1 ถ้วยแล้ว 2 ดาบค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการเริ่มต้นนะ มันมีความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นให้ แต่ว่าก็มีความไม่แน่ใจอยู่ในนั้นว่าไอ้ความรู้สึกดีๆที่เขามีให้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันจะดีไหมนะ มันจะพัฒนาได้จริงๆไหม แล้วปลายทางมันจะเป็นยังไง อะไรแบบนี้ แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วนะหนึ่งดาบมันแปลว่ามันก็มีความชัดเจนเหมือนกันว่าเขาก็มีใจชอบคุณเพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้เนี่ยป้ารู้สึกว่าคุณสองคนรู้จักกันแล้ว และรู้จักกันมายาวนานแล้วด้วย อย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนในที่ทำงานที่เรียนอาจจะทำด้วยกันอยู่เรียนด้วยกันอยู่ หรือเป็นในอดีตก็ได้นะ แต่ว่ามันมีความรู้จักกันมายาวนานนะ แต่ความสัมพันธ์ในเชิงความรักความสัมพันธ์น่ะมันเพิ่งเริ่ม เพราะมันเป็นหนึ่งถ้วยเนาะเพิ่งเริ่มว่าเอ้ยจะดีไหมอะไรยังไง แต่คุณน่ะรู้สึกดีกับเขาแหละ แต่มันก็ไม่ได้บอกนะว่ารู้สึกดีแค่ไหน แต่เขาอ่ะก็เพิ่งเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับคุณแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีทิศทางที่ดีไม่ดีอะไรยังไง และยังไงต่อคะเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วจะเป็นยังไงกันต่อคะ อยากให้แฮปปี้จังเลยอะ มาพลังงานจะเป็นยังไงต่อ The Fool Page of Cups นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ Seven of Wands ค่ะความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลยังมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีอิสระต่อกันเนอะคือคุณสองคนรู้จักกันนั่นแหละ และมีการพูดคุยกัน แต่มันก็อาจจะมีความไม่มั่นใจ ตัวคุณเองอะด้วยความว่ารู้จักกับเขามายาวนาน ก็อาจจะแบบเขาคงไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราหรอก มันก็มีแค่ความรู้สึกดีๆหวังดีต่อกัน อะไรแบบนี้เขาคงมาคุยกับเราแค่เล่นๆ เพราะมันเป็นคิงถือไม้เนาะในขณะที่ฝั่งของเขาอะก็รู้สึกดีกับคุณนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ความรู้สึกดีนั้นอะมันควรจะพัฒนาได้ไหมเจ็ดไม้มันเลยเป็นพลังงานของการต่อสู้ค่ะ ทั้งสองคนนะต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้ความรู้สึก ต่อสู้กับการแสดงออกเนอะว่าเราจะแสดงออกยังไงดี ฝั่งคุณก็เลยแบบก็คุยกันดีนะ มันก็มีการแวะเวียน คุยกันพูดคุยกัน แต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆยังไม่มีคอมมิชเมนต์ยังไม่มีการผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นเนอะซึ่งความรู้สึกเนี่ยมันดี แต่ว่ามันแค่ยังไปเรื่อยๆ ซึ่งคุณก็รอเนอะว่า Wheel of Fortune มันหมายความว่าโชคชะตาจะนำพาให้มาพบเจอพูดคุยสานสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไหม บางคนอะอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนเก่าหรือคนคุยเก่าอะ หรือเป็นที่ทำงานเก่าอะไรอย่างงี้เนาะคือมันหายไปตั้งนานอะถ้ามันไม่ได้ชะตานำพามันไม่มีทางหรอกที่มันจะวนกลับมาได้พูดคุยสานสัมพันธ์กันเนาะแต่มันเป็นเพราะว่ามันมี Wheel of Fortune ไงแปลว่าชะตาก็ลิขิตให้คุณสองคนนะได้กลับมาพบเจอแล้วก็พูดคุยสานสัมพันธ์กันนั่นเองนะและฝั่งเขาล่ะเป็นยังไงต่อ เด็กถือไม้10ไม้ คิงถือถ้วยอะเขาก็พยายามจะอยู่ในพื้นที่ของเขาเนาะเนี่ยเด็กถือไม้คือคุณอ่ะมีเด็กถือถ้วยเขามีเด็กถือไม้แปลว่ามันเป็นการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆด้วยกันทั้งคู่นะเพราะเปิ้ลมองว่าทั้งไม้และถ้วยเนี่ย ความหมายค่อนข้างดีแต่ตัวเขาเองอาจจะมีความไม่กล้านะคิงถือถ้วยกับ10ไม้เนี่ยมันเหมือนมีความแบบเขามีภาระอะไรที่ต้องแบกอยู่มีความแบบเฮ้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้มันมี2ดาบแปลว่ามันมีความลังเลไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาดีไม่พัฒนาดีด้วยเหตุผลนานาเลยนะเพราะว่าไม่เห็นค่ะว่าเหตุผลคืออะไรแต่10ไม้ขึ้นมากับคิงถือถ้วยอะถ้าเขามีคู่มีแฟนแล้วแน่นอนเป็นเรื่องยากอยู่แล้วเนาะแต่เปิ้ลไม่อยากจะทายเป๊ะๆแบบนั้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้ชัด ขนาดนั้นมันเหมือนเขามีภาระอะไรที่ต้องรับผิดชอบหรือมีความกังวลความกลัวที่จะก้าวข้ามความสัมพันธ์มากกว่าว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูต่อแล้วจะยังไงต่อไปคะคือคุณยังคุยกันนะคือเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณปิดกั้นไม่ได้พูดคุยกันแต่ว่ามันเป็นการพูดคุยกันในเชิงแบบ หวังดีเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันแต่มันก็ยังไม่มีใครแสดงออกชัดเจนในเชิงว่าจะพัฒนาหรือว่าไปมากกว่านี้ นะคะยังไงต่อ Hermit <laughs> The Fool แล้วก็ Hermit ด้วยนะ7เหรียญ3เหรียญเห็นไหมคุณก็ยังคงมีความเป็นเพื่อนกับเขานะ สูงเลย Queen ถือถ้วยนี่เป็นไพ่คู่กันนะจ๊ะกับ King ถือถ้วยคือคุณก็ชอบเขาแหละแต่คุณก็ดูท่าทีเขาใช่ปะว่าเฮ้ยเรารู้จักกันมานานแล้วก็พูดคุยนะอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีการปิดกั้นคุณก็คิดแหละว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยคือเขารู้สึกยังไงกับเรา ก็ยังคุยต่อไปนะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีความพิเศษไหมไอ้การพูดคุยกันของเราที่มันรู้สึกดีเนี่ยมันคือการที่ชอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะคุณมีความคิดทบทวนกับตัวเองเหมือนกันเนาะแต่ว่าคุณจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่คุณค่ะเพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นคนแบบฉันชอบเขามากเลยฉันจะต้องแบบลุยจีบเขาอะไรเงี้ยไม่เพราะว่า Hermit เป็นไพ่ของการอยู่กับตัวเองคิดทบทวน7เหรียญก็เช่นเดียวกันเนาะคุณก็ยังคงใช้ชีวิตของคุณไปแล้วก็พูดคุยกับเขายังอยู่ในชีวิตนะในฐานะเพื่อน อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนในอดีตนู่นนี่ใดๆก็ตามเนาะทั้งที่ในใจลึกๆอ่ะมันก็มีความชอบแต่การแสดงออกอ่ะมันไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเพราะว่าเขา ก็ไม่ได้แสดงออกชัดไงเราก็เลยได้แต่เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจนะคะฝั่งของเขาล่ะ The World Justice ห้าไม้เขาทะเลาะกับตัวเองหนักมากเลยเนาะพอห้าไม้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเขาทะเลาะกับตัวเองว่ามันเหมาะสมคู่ควรไหมอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่า energy เนี้ยมันคือเขามีคู่มีแฟนแล้วอะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าแต่ถามว่ามันมีความอยากคุยอยากสานสัมพันธ์ไหมมันมีค่ะแต่เขาก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจไงว่าห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอีหลักอีเหลื่อเนอะเหมือนไม่สามารถพัฒนาได้ถ้าเกิดเขามีแฟนแล้วแต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็โสดเหมือนกันสิ่งที่เขากังวลคือเขากลัวการก้าวข้ามความสัมพันธ์ค่ะว่าเฮ้ยมันจะดีจริงๆหรอแล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นมองจะเป็นยังไงคือ Justice เนี่ยเป็นคนคิดเยอะคิดมากนอยเก่งเป็นคนที่แบบกลัวตัดสินใจผิดพลาดเพราะฉะนั้นเขาจะใช้เวลากับตัวเองเยอะมากเลยค่ะในการที่ จะตัดสินใจเนาะ The World เนี่ยมันแปลว่าไอ้ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันก็ยังไม่ต้องรีบเนาะแบบนี้ก็มีความสุขดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถามว่าตัดขาดไหมก็ต้องบอกว่าตัดไม่ขาดนะแต่แค่ว่าเขาอาจจะยังลังเลโลเลว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีคือเขาชอบคุณจริงๆไหมแล้วถ้าพัฒนาไปหรือว่าขยับความสัมพันธ์เนี่ย มันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือเปล่ามันก็เลยทำให้มันดูเหมือนแบบ มันดูอึดอัดเนาะมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะอึดอัดมากเลยอะ แล้วยังไงต่อคะคุณจะรอคนคนนี้ไหม มาคุณจะรอคนคนนี้ไหม มันก็เหมือนมีความชอบกันนะเนาะ คุณจะรอคนคนนี้ไหมคะมา อือฮึ มาค่ะ ควีนถือเหรียญ <laughs> เก้าดาบรอแบบเครียด สองไม้โอเค นายซับวอนอ่ะมีความเห็นไหมกุมขมับเลยจ้ะแปลว่าคุณก็มีความแบบคิดเยอะคิดมากเรื่องของเขาแหละว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงดีแต่อย่างที่เปิ้ลบอกตั้งแต่แรกแล้วนะว่าคุณจะไม่ได้ action ในเชิงแบบรุกจีบเขาหรือไปพยายามสานสัมพันธ์กับเขาคือมันเหมือนคุณอะปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของเขาแล้วกันคือคุณอะชอบเขานะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นลุ่มหลงถึงขั้นว่าคุณจะเป็นจะตายกับการที่คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้มากเนาะเพราะมันคิดว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอควีนถือเหรียญนะคุณรักตัวเองมากพอที่จะไม่เอาตัวเองเข้าไป ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนอะหรือเข้าไปจีบเขาแล้วแบบทำให้ตัวเองด้อยค่าคุณจะไม่ทำเด็ดขาดแต่ถามว่ามันมีความเครียดไหมมันมีแน่นอนค่ะแต่คุณก็จะเว้นระยะห่างเพื่อให้เขาได้ตัดสินใจเพื่อให้เขาได้คิดแต่ว่าตัวคุณเองคิดถึงเขาไหมแน่นอนมันมีไพ่ของความคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วคุณอะคิดถึงเขาแต่ว่าคุณก็จะใช้ชีวิตของคุณไปค่ะโดยที่โอเคคุณรักตัวเองมากพอซึ่งเปิ้ลก็มองว่าเป็นสิ่งที่โอเคเนาะทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของคุณไปแล้วก็เว้นระยะให้เขายิ่งถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้วเปิ้ลคิดว่าคุณยิ่งถอยห่างออกมาใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วเขายังไม่ได้พร้อมด้วยเหตุผลใดๆคุณก็ในเมื่อเธอไม่ได้ action ทำอะไรฉันก็ ไม่ได้จำเป็นจะต้องทำอะไรไหมฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปประมาณนี้เนาะแล้วฝั่งเขาล่ะจะทำอะไรสักทีไหม9ถ้วย1ไม้ High Priestess ค่ะ นะ ก็ยังมีความแบบเขาก็ไม่ปล่อยคุณไปหรอกค่ะ9ถ้วยดูสิกุ้มกริ่มขนาดนี้นะยิ้มกริ่มแบบนี้นะแปลว่าเขาก็จะคุยกับคุณด้วย energy แบบสดใสร่าเริงมีความสุขนะ1ไม้ก็ยังคงสนุกสนานหรือยังคงอยากมีความสุขกับการที่พูดคุยกับคุณเนาะ High Priestess เนี่ยเขาเก็บความรู้สึกไว้ในใจ เขาคุยกับคุณเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้อะเนาะว่าเขาชอบคุณมากน้อยแค่ไหนซึ่งคุณดูไม่ออกจริงๆในขณะที่ฝั่งเขาค่ะเขาก็ พูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณ ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างงี้เนาะแล้วคุณสองคนก็อาจจะเหมือน เก็บความรู้สึกอะแต่ว่ามันเหมือนสื่อกันได้ High Priestess เนี่ยมันเป็นการใช้เซนส์เนาะแปลว่าคุณก็อาจจะมีโมเมนต์ต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาก็น่าจะคิดกับเรามากกว่าเพื่อน เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณก็ชอบเขามากกว่าเพื่อนประมาณนี้เนาะแต่มันดันไม่มีใครพูดกันไงการแสดงออกของเราสองคนมันเลยเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบสนุกสนานเราเป็น The Fool เขาเป็นหนึ่งไม้เราเป็นเก้าถ้วยอย่างนี้เนาะคือแบบคุยเล่นคุยด้วยกันแล้วมันมีความสุข enjoy แต่เราจะไม่ไปพูดถึงอะไรที่มันดูซีเรียสอะดูเป็น commitment หรือดูเป็นอะไรที่มันจริงจัง แต่ก็ยังมีกันและกัน อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งพอเวลาพอเราคิดอะว่าเฮ้ยมันจะสามารถพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมก็คือจะเป็นก้าวไม้ไงคือแบบโอ๊ย ยากจังเลยยิ่งถ้าเป็นเพื่อนกันหรือว่ามีคนอื่นจับจ้องเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราแบบเป็นแฟนกันขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบคนอื่นจะมองยังไงอะไรประมาณนี้คือมันมีความยากหรือมีความเหนื่อยในความสัมพันธ์เหมือนกันที่มันจะพัฒนาก้าวไปข้างหน้านะซึ่งอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะแต่ละคนแต่ละเคสเนี่ยปัญหาอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งเปิ้ลคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าปัญหาความสัมพันธ์ของคุณที่มันเหนื่อยที่มันยากที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะเพราะไพ่อะค่อนข้างจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆที่คุณรู้อยู่แล้วนะคะ สุดท้ายค่ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงจ๊ะในดูซิเขาก็ลั้นลาเนาะคุณก็เครียดไปเถอะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป จะเป็นยังไงต่อไปจ๊ะความสัมพันธ์นี้รอบสุดท้าย มา <laughs> ควีนถือดาบ Knight of Swords อัศวินถือดาบจ้ะ ว้าว Death 5ถ้วยคุณจะตัดจบค่ะโอ้โหอันนี้แบบโคตรเท่อะ บอกเลยนะแอร์ดูฝั่งของเขาไปด้วยเลย King ถือเหรียญ2 เหรียญแล้วก็2ถ้วยอ่ะ โอเคถ้าความสัมพันธ์นี้นะเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคู่มีแฟนแล้วคุณจะตัดสินใจเด็ดขาดค่ะควีนถือดาบคือตัดสินใจแก้ปัญหานี้เนอะอัศวินดาบคือคนที่เป็นคนตัดจบปัญหาหรือเป็นคนที่ทำให้ปัญหานี้มันคลี่คลายคือตัวคุณเองค่ะคุณจะตัดสินใจตัดจบความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้คุณจะเสียใจถึงแม้คุณจะผิดหวังแต่คุณเลือกทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วคือตัดจบและเดินหันหลังออกไป เนอะคุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วคุณจะตัดสินใจแบบชัดเจนเด็ดขาดอะ logic ค่อนข้างเยอะเนอะคือจะไม่ได้ใช้อารมณ์ความ emotional เนอะถามว่าเสียใจไหมเสียใจแน่นอนค่ะไพ่5ถ้วยอยู่ใต้สำรับ แบบนี้นะแต่คุณก็จะเดินหน้าใช้ชีวิตของคุณไปเริ่มต้นใหม่ไปใช้ชีวิตที่มันถูกต้องเหมาะสมนะอันนี้ยิ่งถ้าเกิดคนแบบไปเจอคนมีคู่มีแฟนนะคุณจะตัดสินใจตัดจบแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งเราก็ว่ากันเนอะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดจบ energy นี้ได้อะคุณผิดหวังเสียใจคุณอาจจะใช้เวลาเยียวยาค่ะแต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอะคุณก็จะเจอคนที่คู่ควรกับคุณมากกว่าคนคนนี้ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่ตัดสินใจเลือกคุณหรือว่าเขาก็จะยื้อกันไปแบบนี้ซึ่งมันเสียเวลาไงคุณก็อาจจะไม่โอเคกับการที่เป็นแบบนี้ แปลว่าถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบยืดเยื้อยาวนานลุ่มลุ่มดอนดอนและมีบุคคลที่3โดยที่เขามีคู่มีแฟนแล้วอ่ะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจบก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนตัดสินใจนะไม่ได้แปลว่าเขาเพราะเขาจะไม่มีทางตัดสินใจเด็ดขาดอันนี้คือไพ่ออกมาแบบนี้เนอะเสียใจแหละแต่ มันจะทำให้คุณได้เดินหน้าคุณจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งไอการเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะมันอาจจะมีคู่หรือไม่มีคู่อันเนี้ยเปิ้ลก็ไม่สามารถบอกได้เนอะเพราะไพ่มันแค่บอกว่าโอเคมันจะเป็นการไป rebirth คือคุณจะจบและไปเกิดใหม่นะในทางของคุณในขณะที่ฝั่งเขาเขาก็จะไม่ได้ทำอะไรจริงๆค่ะคิงถือเหรียญเนี่ยเขาก็ยังคง ยึดติดหรือยังคงเป็นตัวเขาเองอยู่เหมือนเดิมถ้าเขามีคู่มีแฟนแล้วนะ2เหรียญกับ2ถ้วยอันเนี้ยก็แปลว่าเขาก็ถ้าเขามีคู่เขาก็อยู่กับคู่ของเขานั่นแหละเขาอาจจะมีความคิดถึงเสียใจวนเวียนถึงคุณบ้างนะแต่เขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาไปไงเขาก็จะไม่ได้ action หรือทำอะไรเป็นพิเศษ กับคุณมันอาจจะเป็นแค่ความทรงจำที่เก็บไว้ในใจว่าเคยมีคนหนึ่งที่น่าสนใจหรือที่เขาชอบอยู่ในความสัมพันธ์หรืออยู่ในความทรงจำของเขาเท่านั้นเองอันนี้สำหรับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วนะแต่ถ้าคุณสองคนโสดคุณอาจจะตัดสินใจว่าโอเคงั้นฉันจะ move on แล้วนะถ้าเกิดเธอไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งสิ้นส่วนตัวเขาค่ะยังมีความรักให้คุณอยู่นะอันนี้ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนมีคู่มีแฟนนะ เขายังรักคุณอยู่เขายังวนเวียนพยายามจะมาพูดคุยกับคุณยังพยายามจะสานสัมพันธ์กับคุณซึ่งมันอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะเปิ้ลมองว่าเขาจะไม่ไปจากคุณนะเขาก็อาจจะเหมือนแบบถ้าคุณ นิ่งๆ เขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยกล้าเนอะอาจจะส่องส่องมองมองอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาให้อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่คุณนะ แปลว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้ว เขาก็จะเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขา ความสัมพันธ์นี้มันก็จะวนเวียน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ยังมีใจชอบคุณอยู่เนาะสองถ้วยขึ้นมาชัด แต่ห้าถ้วยอ่ะแน่นอนเขาอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ หรือว่าเขาอาจจะอยากขอโอกาสคุณให้คุณเหมือนแบบลืมเรื่องในอดีตในสิ่งที่เขาทำตัวไม่ดี แล้วให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเดทในที่นี้ก็อาจจะเป็นการให้โอกาส rebirth ความสัมพันธ์เกิดขึ้นใหม่ ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณให้โอกาส ในกรณีที่เขารักคุณเนาะแล้วกลับมาขอโอกาสเนี่ยอ่ะเปิ้ลมองนะ คือถ้าเป็นกรณีความรักแบบรักสามเศร้าเปิ้ลก็คิดว่ามันจบเนาะแปลว่ามันจบตั้งแต่ตรงนี้แล้ว คือให้คุณตัดสินใจตัดจบไปเลย แล้วคุณก็จะได้ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไม่ได้มีคนอื่นเนาะมีแค่เราสองคนแล้วถ้าเกิดเขามาขอโอกาสวนเวียน คุณให้โอกาสเขา มันจะเป็นยังไงคะความสัมพันธ์นี้ ให้โอกาสเขาจะเป็นยังไง The Lovers นะคะเจ็ดไม้ แล้วก็ Judgment ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาอยู่ดีเนาะแต่ว่ามันก็จะยังให้โอกาสซึ่งกันและกันนะ แปลว่าความสัมพันธ์เนี้ย The Lovers ก็คือรักกันแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ลงหลักปักฐานกันรวดเร็ว เพราะด้วยความว่าเขาดูเป็นคนลันลายังไงไม่รู้เนอะมันรู้สึกเนอะเขาดูเป็นคนแบบอาจจะชอบเช็คเรตติ้งหรือเป็นคนที่รักความอิสระหรืออะไรไม่รู้เนอะมันเลยทำให้ถ้าเกิดว่าจะสานสัมพันธ์กันก็จริงอ่ะมันมีความชอบความรักกันนะ แต่มันต้องใช้ความพยายามอดทนกันค่อนข้างสูงกว่าที่มันจะเป็นไปตามนี้เนอะ judgment คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นเรื่องของโชคชะตาเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณสองคนมีบุญสัมพันธ์กันมากพอ เมื่อถึงเวลามันก็จะได้สานสัมพันธ์กันดีๆ จริง ๆ จังๆ แต่ณตอนนี้ถ้ายังรักกันอยู่ยังอยากไปต่อมันก็ไปได้ค่ะ เพราะว่า The Lovers เนี่ยมันขึ้นมาชัด บวกกับเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่ามันเป็นโอกาสดีๆ ที่ต่างคนก็ต่างยังพิจารณาโอกาสนี้ยังอยากไปต่อถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาแค่ไหนก็ตามนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิป Love Story Oracle 101 ค่ะ ถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเปิ้ลคิดว่าการตัดจบของคุณจะเป็นการตัดจบที่แฮปปี้สำหรับตัวคุณเองนะ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขาพร้อมจะให้commitment กับคุณจะดีกว่านะคะ โอเค ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับความรักความสัมพันธ์ที่เจอนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้โดยการกด Super Thanks ด้วย ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์นี้กันมาอย่างยาวนาน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย